ทำไรอ่ะ
เฮ้ ย
สองใบที่
ไปทำไร
ไม่ไม่ต้องมาถ่ายรูปให้
อุ้ยเขาไม่ได้ถ่ายตัวเองเลย
ถ่าย
คิดไปเองหรือเปล่า คิดไปเองเปล่า
เมื่อกี้แฟบเข้าตา
เอาเขาไม่ได้ถาม
มันต้องภาษาอังกฤษสิเก่ง
แม่เมื่อกี้แฟบเข้าตา
อ่ะท่องเด้ A B C เด้
ไหนบอกว่าก็ท่องเป็นตัวแปลว่าอะไรอ่ะ
A แปลว่าอะไร
ไม่ ท่องเป็นคำแล้วว่าอะไร
A อะไร A N มดป่ะ ใช่ป่ะ เป็ด ไอ้ ใช่เปล่า
ไม่ใช่อ่ะ
A แปลว่าอะไร
แล้วอะไรอ่ะท่องให้ฟังเมื่อกี้นี่ท่องเลย เออไม่รู้แล้วเออ
อยากฟังหรอกไปดีกว่า บุ๋ย
ไม่อยากฟัง
ไม่อยากฟังหรอก
น่ารำคาญ
เด็กดื้อ ใช่น่ารำคาญเด็กดื้อ
พี่ยังไม่เด็กดื้อ
ดื้อดิ
ไม่ดื้อ